สวัสดีค่ะมาพบกับโฟมนะคะในช่อง FOM SPECIAL ค่ะ วันนี้นะคะโฟมจะมากินหอยนางรมตัวใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ตัวเท่านี้เลย ตัวเท่ามือค่ะทุกคนให้ทุกคนดู นี่ดูสิ เดี๋ยววันนี้เราจะมากินให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนปกติแล้วเคยกินแต่หอยนางรมที่แบบตัวเล็กๆไงวันนี้คือแบบขอจัดตัวใหญ่ๆสักหน่อยนะคะ ว่ารสชาติมันจะต่างจากตัวเล็กไหมนะคะ นี่อันนี้คือกระถิน สิ่งที่เราถ่ายไม่ได้ก็คือกระถินนะคะ น้ำจิ้มคืออร่อย มา จะให้ดูนะมันตัวใหญ่จริงๆนะทุกคนดู นี่เลยนะคะกินหอยนางรมตัวใหญ่ๆอะวันนี้ มากินกันเถอะ นี่ ทำหก นี่ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะเพราะว่าข้างบ้านเป็นร้านอาหารนะทุกคน นี่เลยนะคะ เราก็จะตักใส่อย่างนี้เลย น่ากินปะ กระถินกระถิน ต้องช่วยอ่ะ คือจะบอกว่าเนื้อหวานมาก คือต่างจากหอยนางรมตัวเล็กเลยอะ เนื้อตัวนี้คือหวานจริงๆอะทุกคน หวานกรอบอร่อย นี่นะคะ ขอโฟมขออนุญาตเอาวางไว้ตรงนี้กัน นี่ ดูดิ หอยนางรม ใส่เข้าไปน้ำจิ้ม คือมันอร่อยมาก อันนี้กินได้ นี่มันจะมีเดือยตรงนี้ด้วย ไม่รู้ว่ามันคืออะไร จะมีไข่มุกหรือเปล่า <laughs> อร่อยมาก แซ่บ นี่ ใช้ช้อนไม่ถนัดเลยอ่ะ ขออนุญาตใช้มือนะครับ น้ำจิ้มของเขาคืออร่อยมากนะ อันนี้คือโฟมสั่งมานะคะ เผ็ด เผ็ด อร่อยมาก อร่อยจริงๆ ผมเพิ่งเคยกินหอยนางรมตัวใหญ่เป็นครั้งแรกนะ มันมีความรู้สึกแบบมันหวาน มันหวานกว่าตัวเล็ก แล้วคือยิ่งกินกับตัวกระถินนะ คือแบบ มันหวานอะ มันกินคู่กันแล้วมันหวาน มันแปลกไหม แต่กินเดี่ยวๆไม่หวานนะ แต่พอกินคู่กับหอยนางรมคือหวานมาก นี่ คือแบบ อร่อย จะบอกว่าอร่อยมาก มาต่อตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวนี้ ใกล้จะหมดแล้ว น่าจะสั่งมาอีกเยอะอะ คือน่าจะสั่งมาอีกเยอะๆอะ อร่อยมาก อันนี้ นี่ สิคะ ดูสิคะแบบ เยอะมาก ขออนุญาตตักก่อนนะคะ ตัวนี้มันแบบ น่าจะออกยาก เหลือสองตัวสุดท้าย กินผิดด้าน ถ้ากินด้านนี้ นี่ หอยมาก สุดท้ายแล้วค่ะ เผ็ดมากเลย หมดแล้วนะคะ คือแบบอร่อยมาก ไม่คิดว่าหอยนางรมตัวใหญ่จะอร่อยกว่าตัวเล็กนะ เออ กินหมดแล้วอยากกินอีกด้วย แต่ซื้อเยอะไม่ได้เพราะว่ามันแพง <laughs> ค่ะ โอเคค่ะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องโฟมด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ ต้องคอยติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย